สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันใน EP ที่2นะครับสำหรับทำ คลิปเกี่ยวกับ พระนะครับ พระหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็วันนี้ผม ได้บูชาพระหลวงพ่อพัฒน์มานะครับ เพิ่งได้วันนี้สดๆร้อนๆ2องค์นะครับ2องค์นะครับ2องค์นะครับ รุ่นนี้คือดังๆนะครับ มาดูนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะ ครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ดูกันไปยาวๆนะครับผมทำ คลิปยาวไปหน่อยนะครับคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าผมไป ที่วัดมานะครับ บูชาหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับเอามาลุ้นเหรียญเอามาลุ้น เนื้อนะครับหลายเหรียญอยู่นะครับ หลายเหรียญหลายองค์อยู่นะก็เลยคลิปเลยยาวหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ มี2เหรียญนะครับเนี่ยเชื่อว่าทุกคนรู้จักนะครับเนี่ย แค่ดูตลับข้างนอกก็รู้แล้วนะเนี่ยว่าเป็นรุ่นไหน เนี่ย เจริญพรล่างนะครับผม นะอันนี้เจริญพรล่างนะครับ การันตีโดย ป๋องสุพรรณนะครับป๋องสุพรรณการันตีนะ นี่ก็ด้านล่างเขียนว่า หลวงพ่อพัฒน์นะครับ เจริญพรล่างนะครับสร้างโรงเรียนนะครับเนี่ย เจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะ ดังนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไป หลัก 4-5 พันแล้วนะฮะ ปลุกเสกปีที่แล้วนะ ราคาตอนนี้ 4-5 พันนี่คือราคา เหรียญล่างๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวราคาขึ้นหลักหมื่นนะครับแบบนี้นะหลักหมื่นหลักแสนนะ นี่ขนาดว่า ปลุกเสกไป ออกมาไม่กี่เดือนเองนะครับไม่กี่เดือนเอง แต่ไปปลายปีที่แล้วนะ ของสุพรรณการันตีนะพระแท้นะ นี่ต้องระวังพระปลอมด้วยนะครับผมเช่าบูชานะ ใครสนใจพระแท้นะครับอยากได้พระแท้นะครับติดต่อผมได้นะครับผม รุ่นไหนนะฮะ เพราะว่าผมไปเช่าบูชาที่วัดเลยนะ นี่ครับให้ดูเนื้อนะครับ นี่เป็นเนื้อ นี่เป็นสตาโลหะนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น เหรียญหน้าอรหันต์นะครับ ที่ระลึกพระป่าสมทบกฐินนะครับ พระป่าสมทบกฐินนะครับนี่น่าจะแจกนะครับ รุ่นนี้นะครับ เนี่ยตลับนะฮะตลับแบบนี้นะครับ อรหันต์หน้าแก่นะครับหลวงพ่อพัด รุ่นนี้ พระป่าสมทบกฐินนะ เนี่ยออกปี2562นะครับเนี่ย62นะครับ อย่างนี้ก็หาซื้อหาบูชาก็ยากแล้วนะไม่มีแล้วนะ หายากแล้วนะ ออกมาก็เป็นเลียนแบบนะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะ ออกปี2562นะ กรอบต้องเป็นแบบที่ใส่นะครับตลับต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะตลับต้องเป็นแบบนี้นะ ถึงจะเป็นของแท้นะ สวยนะครับแบบนี้สวยมาก เหมือนมีชีวิตนะครับของแท้นะ ถ้าของปลอมนี่จะลางๆนะครับนี่หลวงพ่อพัดนี่คือ มีเอกลักษณ์นะเหรียญหลวงพ่อพัดทุกองค์ทุกรุ่น ดูสังคติจีวรนะครับ มองเหมือนจริงนะ แล้วก็ใบหน้านะครับพระพักตร์หลวงพ่อนะ รุ่นอรหันต์หน้า รุ่นอรหันต์นะ รุ่นหน้าอรหันต์นะหรือว่าอรหันต์หน้าแก่นะครับรุ่นนี้นะ นี้ก็ เจริญพรล่างครับ เนื้ออัปปาก้านะครับเนี่ย สวยนะครับองค์นี้เนื้ออัปปาก้า เจริญพรนี่ก็ของปลอมเยอะนะครับ ตลับจริงต้องเป็นแบบนี้นะครับถึงจะเป็นของจริงนะอันนี้คือปลอมปลอมก็มีปลอมยัน ตลับพระนะ เนื้อพระนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ นี่ครับเนื้อพระนะครับนี่ดูสังกติจีวรนะครับสมจริงนะเห็นไหม พระพักหลวงใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดศาลานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือผมนะครับ ฝั่งขวามือคือ เลขรหัสเลขโค้ดนะครับ3717นะ3717แล้วก็ตรงสังกติก็ ทอธงนะครับ วอแหวนทอธง คือวัดทานอาหารนะครับ วอแหวนทอธง หอหีบนะครับน่าจะหอหีบนะ วัดทานอาหารนะครับที่ คือตัวย่อนะครับเนี่ย ดูตัวหนังสือนะครับชัดเจนนะ มีอาปากก้านะครับเนี่ยมีตอกโค้ด ตรงกลางนะครับตรงกลางห่วงนะครับว่าออ่างนะครับนี่ก็คืออาปากก้านะครับเนี่ยตรงนี้ อันนี้อยู่ ในซองนะครับว่าไม่ค่อยชัดแล้วผมถ่าย ช่วงตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้วนะ6:30นะ ถ่ายในห้องก็เปิดไฟก็มืดๆหน่อยนะ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมี ความคมชัดของตัวหนังสือนะครับเนี่ย ด้านขอบนี่ก็จะเป็นแบบมีวงกลมวงกลมรอบนะครับขอบตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายสายฝนนะครับคล้ายๆแบบรอยแบบ เป็นเหรียญแบบว่า ตึงๆนะครับเป็นรอยเป็นรอยไปนะครับแตก เนี่ยเอกลักษณ์เลยนะ ตรงยันก็ชัดเจนนะ เนี่ย แล้วก็ ตรงนี้นะครับ14 กันยา 63นะครับ14 กันยา 63ตรงนี้นะครับก็ ต้องมีช่องไฟนะครับเว้นระยะนะครับ ถ้าของลอกเลียนแบบนี่คือ เนี่ยติดกันเต็มเลยติดกันพืชเลยไม่มีเว้นระยะครับอันนี้มีเว้นระยะเห็นไหมครับช่องระหว่าง เลข1เลข4อย่างนี้นะเลข6เลข3นะครับ มีเว้นระยะนิดนึงนะเนี่ยของจริงนะต้องแบบนี้นะ สวยงามนะครับเหรียญนี้ ตอนนี้ปล่อยนี่ก็ คือออกจากวัดออกมานี่คือ2-3,000แล้วนะ2,000นะ ที่เขาว่ากันนะ2,000นะ ตอนนี้คือไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้คือ หายากแล้วนะครับคือแบบว่าคนเขาเก็บกันแล้วนะ เขาก็จะเก็บกันแล้วครับรุ่นนี้ครับเจริญพรนะ เจริญพรล่างนะครับ เนื้ออัปปาก้านะ ปล่อยอีกทีก็นู่นละ ราคาขึ้นสูงๆนะหลักหมื่นหลักแสนก็หายากๆนะค่อยปล่อยนะ แต่ว่าผมจะไม่ ชอบเช่าหาบูชาพระนะครับก็จะเก็บสะสมนะ ความชอบส่วนตัวนะ แล้วก็จะเน้นที่หลวงพ่อพัฒน์นะเป็นหลัก นี้ก็ ป๋องสุพรรณนะเป็นผู้สร้างนะครับ นะ วัตถุประสงค์คือสร้างเอาไว้งบสร้างโรงเรียนนะเนี่ยวัตถุประสงค์ชัดเจนนะ ป๋องสุพรรณการันตี ผู้สร้างนะครับ ราคานี่ก็ เดี๋ยวก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ10 กว่านาทีนะครับ ก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับ EP 2 นะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับกดติดตามกดทุกอย่างเลยนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ